สวัสดีครับสำหรับใครนะครับที่รู้สึกว่าเฟซของตัวเองโดนปิดกั้นการมองเห็นนะครับ ไม่ค่อยมีการเข้าถึงนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเช็คว่าเราทำผิดกฎ Facebook หรือเปล่านะครับ ถ้าเราทำผิดกฎ Facebook นะครับ เราก็จะโดนปิดกั้นการมองเห็นนะครับ วิธีการเช็คนะครับ ขั้นแรกนะครับเข้ามาในหน้าแอป Facebook ของเรานะครับ ให้เรานะครับกดตรงที่เมนูนะครับ ตรงขีดสามขีดด้านล่างนะครับ นี่ครับ จากนั้นเลื่อนลงมาครับ ให้เราดูตรงคำว่า ความช่วยเหลือและการสนับสนุนนี่นะครับ นี่ครับ แล้วเราก็กดตรงคำว่ากล่องข้อความการสนับสนุนนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ เมื่อเราเข้ามาในหน้านี้นะครับ ถ้าเราผิดกฎนะครับ มันก็จะขึ้นแจ้งเตือนตรงนี้ครับ การแจ้งเตือนของคุณนะครับ เราก็กดเข้ามาดูนะครับ อันนี้นะครับก็ไม่มีนะครับ ถ้าใครมีนะครับ ก็แสดงว่าเรานะครับโดนปิดกั้นการมองเห็นนะครับ เราก็ทำตามที่เขาแนะนำเราได้เลยนะครับ ก็ง่ายๆแค่นี้นะครับ วิธีการเช็คว่าเราทำผิดกฎ Facebook หรือเปล่านะครับ ก็สามารถทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ